สวัสดีชาวโลกยินดีต้อนรับเข้าสู่ VlogAlone อยู่กับกูบังสังกะสี เดี๋ยววันนี้เป็น อี พี แรกเริ่มต้นศักราชใหม่ของช่อง VlogAlone วันนี้วันศุกร์ที่บ้านกูเขามีตลาดนัดใหญ่เว้ย เดี๋ยวเราไปป่วนตลาดนัดกันดีกว่า ไปแบบง่ายๆ งงๆ แค่นี้แหละ จุ๊บๆ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ก่อนอื่นเลยต้องไปหาร้านคนรู้จักก่อน ตัวตัว
Well, hey, y'all, it's that time of year.
ตัดผมหน่อยครับ
ตัดอะไรบ้างครับ
เอาทรงหกครับผม
จัดไป
มีไหมทรงหก
มีมีมี
เออ
แต่บางต้องตัดเองนะ
เอาต้องตัดเองด้วย
ใช่ใช่ผมเยอะๆหน่อยมันจะได้ม้วนได้ถูก
อ๋อ คิดยังไงมาตัดผมร้านเนี้ยเว้ยคิดดีแล้วเหรอ
ครั้งแรก ครั้งแรกเหมือนกันครับ
ครั้งแรก เอาชีวิตเหมือนเอาชีวิตมาทิ้งอ่ะ แน่นอนจริงๆช่างคนนี้ฮะเก็บหูลูกค้ามาแล้วกี่คน
เอาไงเดีย โอ้ยเก็บมาหลายหัวแต่ตอนนี้เก็บไม่ได้น้ำแห้งพอเก็บเสร็จลูกค้าต้องลงรูแล้ว ถ้าไม่มีหูเป็นปลาไหลนะเฮ้ย
เอ้ยอาจจะเอาหูไว้ไหม
พี่ก็บอกว่าบริการบริการเก็บไว้
อ่า
เดี๋ยวไม่ได้ยินบังพูดแล้วจะแย่นะ อ่า
ตัดผมจ้า ตัดผม ตัดผมไหมจ้า
ตัดผมฟรีครับตัดผมฟรี
เฮ้ยถามจริง
นั่งตอนแรกตัดฟรีแต่พอลุกปั๊บมันเสียตังค์เลยอะ
What the fuck? เออว่าชอบเวลานี้ไปข่าวดิ ไปแล้วไปไปต่อดีกว่า โดนไปหนึ่งล้าน เดี๋ยวไปเจอร้านข้างหน้าอีก มีเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยงขายไหมครับ
ตกใจหมดเลยเธอหาว่าฉันเป็นหมาใช่ไหม
หน่อยเรียกลูกค้าหน่อย
ซื้อค่ะค่ะ ซื้อเถอะค่ะ
โอ้ยผมพูดจริงพูดเหมือนกระซิบอะ ดูเสื้อผ้าก่อนนะครับ เสื้อผ้าครับ
เออขายให้หน่อย
ดูได้นะครับ ดูได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันฮะ ไม่ช่วยซื้อช่วยลื้อก็ยังดีฮะ
ทำงานตื่นตั้งแต่หกโมงหมดแรงลูก
ก็หมายอายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆไง
ทำทั้งงานขายทั้งของจะเป็นลมแล้ว
อันนี้ถ้ามาสตาร์นะแวะเข้ามาดูโซนนี้ได้ เอาเสื้อผ้าเก่าๆมาหลอกขายให้ลูกค้าเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้อันนี้มาแหกตาดูตรงนี้ก่อนค่ะแหก
อ๋อแหกตาดูด้วย นี่ฮะ เสื้อผ้าเนื้อดีผลิตจากหนังหมีตายในท้องพ่อ
แป๊กสวยพี่สวย
ไปละ
เออ
เออ
อยู่นานเดี๋ยวฝนตก
วันนี้เรามาเจอปู่จานนะฮะ วันนี้ปู่จานนะ ปู่จานนั่งทำอะไรครับ <laughs> วันนี้เมียทิ้งเหรอ ขายของดิ
ไม่มีคนซื้อ
อ่า อันนี้ของปลอมใช่ไหมมาขายเนี่ย
ของจริงครับ
อ่ะดูก่อนฮะ ดูก่อนไม่ต้องซื้อฮะ วันนี้ร้านเอามาให้ดู ขายของหน่อยดิ
ขายอยู่
เรียกลูกค้าหน่อยดิอ่ะเรียกให้ไหม ดูก่อนได้ครับ อ่ะดีวันนี้อะไร
บุกตีนนะ
อยากได้น้ำเกลือ <laughs> มันจริงๆร้านนี้ ของดีๆไม่เคยเอามาขายหรอก <laughs> เบ้เสื้อหน่อยเบ้เสื้อหน่อยครับ
มาขโมยใช่ไหมครับ
เออมีอะไรขายบ้างเบ้
มีกะเพราหมูกรอบครับกะเพราไข่เยี่ยวม้า
ครับ เอาเยี่ยวม้ามาจานหนึ่งกวนตีนซะแล้ว <laughs> ร้านฮิเดะคุงเสื้อผ้ามือแปดไม่เก่าไม่ขายจริงๆร้านนี้
เจ้าของตายไปหมดแล้วครับเจ้าของเก่าทำบุญให้แล้วครับทุกตัวหาซื้อได้เลยครับ
เอาละ อ่าถ้าใครอยากมาระยองแล้วอยากได้เสื้อเก๋ๆต้องมาฝั่งนี้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขายอะไรครับเนี่ย
ขายเสื้อมือสองค่ะ
ครับผมก็น่าจะเห็นอยู่เนาะไม่น่าถาม <laughs> วันนี้เปิดบินมายังเจ๊
เปิดแล้วจ้าขายได้อยู่วันนี้โอเคจ้า
อ๋อ ขายได้อยู่ได้อยู่อ่าอยากขายไม่ได้ไหมฮะ
ไม่อยากค่ะ ขายได้ดีแล้วจ้า
มีตัวใหญ่ๆไหมฮะ
ใหญ่แค่ไหนคะ
โอ้เอาแบบเท่าบิ๊กป้อมมาฮะ
ได้ค่ะ
ใครจะไปรู้อ่ะ ผมไม่รู้ คุณรู้ไหมล่ะ
อันนั้นใหญ่ไป ขอบคุณมากครับเจ๊ พอสามตัวพอเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีตังค์กินข้าวจะตังค์ไหนวันเนี้ย สามตัวครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ เราจะไปอีกร้านหนึ่งเป็นร้านพี่ สวัสดีครับ
ครับ
ขายอะไรครับ
ขายอาหารหมาครับ
อาหารหมา เจ๊ขายอะไรครับ
วันนี้ขายขายขายพริกจ้า
อ๋อกินได้เจ๊
ได้
อ่ะกินโชว์ดิ <laughs> อาหารหมาจ้าหาไว้ชิมไว้ทานได้จ้าอย่างนี้ไหม อาหารหมาไหมจ้าหมาก็อร่อยคนกินก็อร่อยฮะลองดูได้
เลือกดูก่อนได้นะครับ
เลือกดูได้จ้า
ตังมาแล้วช่วยซื้อหน่อยครับ
กดตังมาแล้วช่วยซื้อหน่อยนี่เขาเรียกคนขายของเป็น
รู้ยัดกระเป๋าเขาอ่ะ
เออรู้ยังกระเป๋าเขามุกมุก เนี่ยเหมือนไล่อ่ะเออ <laughs> วันนี้ได้เสื้อมาสามตัวละซื้ออะไรมากมายนะ ก็สำหรับวันนี้พอหอมปากหอมคอนะวอล์กกันแบบง่ายๆอาจจะไปป่วนเขาบากกุยเจจะโดนชนใครอยากให้ไปที่ไหนมึงคอมเมนต์มามึงคอมเมนต์มาด่ากูแล้วอ่ะกด subscribe ให้กูด้วยได้ <laughs> โอเคไอสัตว์เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแค่นี้แหละได้เสื้อสามตัวสบายใจแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Wow.